สบายดีพี่น้องเมื่อนี้แม่ไซสิมาเห็ดอ่อมกบพี่น้อง นี่เฮาอันกบนี่ถือว่าเฮาต้อง เอ่อคั่วซะก่อนคั่วเวลาก่อนสิคั่วเฮาต้องอัน เผาซะก่อนพี่น้องอืมเผาให้มัน อันนั้นก่อนเพราะว่า ถ้าเฮาบ่เผาเฮาเฮ็ดกินโลดมันสิคาวพี่น้องฉะนั้นเฮาก็คั่วอัน เผาซะก่อนเผาแล้วก็มาเอาขี้เอาหยังมันออก <coughs> หลังจากนั้นจะมาตัดเป็นตอน มาเป็ดใส่ <coughs> เดี๋ยวเอามาเอาอันขิงใส่ไปเนาะตำใส่ เพื่อขาข้าวเอง อ่ะตำใส่กันบัดนี้ มะเพ็ดก็สิใส่บหลายดอกเพราะว่ายันน้องตู่เผ็ดพี่เนาะ ใส่น้อยหนึ่งแป้งนูน อ่าหัวสิไข่ที่แม่ใส่เตรียมไว้ฮะ จำนวนหนึ่งแม่ใส่กระตำใส่แล้วเนาะ ใบมะกรูดน้ำ ใบขี้หูดหรือใบมะกรูดพี่เนาะ ขั่วไปขั่วไป ให้มันสุกแน่หน่อยหนึ่ง ให้มันหอมๆนะพี่เนาะ เอาข้าวเบื่อลงใส่เด้อพี่น้องเด้อ อ่า พอกบเขาเริ่มสุกแน่เลยเด้เขาเอาข้าวเบื่อน้ำข้าวเบื่อลงใส่ นี่ พี่น้องเอาปลาแดกใส่เด้อนี่เด้อ บ่ใส่หลายปลาแดกปลาแดกจ้ะ ใส่ปลาแดกแต่ละเทื่อไม่ใส่ตองอย่างมีก้างพี่น้อง อืม ใส่หมัก หมักแข้งลงไปพี่น้อง ใส่หมักแข้ง กะหมักแข้งที่สุกๆแล้วก็จังใส่ผักพี่น้อง เบิ่งซีมก่อนเด้อ อืมแซ่บแซ่บ ใส่ผักอีเลิศ ผักหอมลงไปพี่น้องประเภทผัก ถือว่าผักยุบแล้วก็ถือว่าได้พี่น้อง น้องออมเนี่ยถือว่ามันจะใส่น้ำน้อยๆพี่น้องก็ใส่กระเบือให้มันให้มันเป็นโอโลอานั่น อันนี้คือเอิ้นว่าออมพี่น้อง แต่บางคนก็มักมีน้ำ แต่ไม่ใช้น้ำมักนะนี่ นี่เด้พี่น้อง ผักอีเลิศผักไส้ผักอิหยัง ข้าวเนื้อข้าวหนังหมดแล้วนี่ก็ถือว่า ใกล้แล้วใกล้จะได้ปรุงเลยพี่น้องเลย อาหารผู้เฒ่าได้นี่เลย อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อ่ะถือว่า ปรุงได้กินได้พี่น้องพร้อม ถ้ากินได้แล้ววันนี้ถือว่าอาหารของ อ่าน้องตู่พอวงไม่ใส่เดี๋ยวหน้าตาเป็นอันนี้ก็พร้อมได้กินได้เลยพี่น้องเลย ถือว่าสำหรับ อ่อมกบแม่ไซก็ถือว่าสำเร็จแล้วบัดนี้ แต่น่ะก็กินเนาะพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินน้ำน้องตู่พะวงเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้น้องตู่ในเด้อพอให้น้องตู่มีกำลังใจในเด้อ บ๊ายบาย